ครับวันนี้ตุ่นบินลพบุรีมีโอกาสได้ มาพักเที่ยงที่สาวิตรีรีสอร์ทครับเปิดห้องหนึ่งห้องชุดใหญ่ครับ ได้นำ F16 มาจะบินโชว์
เมื่อกี้มันโดนยิงเหรอ
ชะอำครับเลยอยู่ข้าว ข้าวกับไข่ดอง วันนี้ตุ่นบินลพบุรีครับมีโอกาสได้แวะเที่ยงที่หาดชะอำครับ โชว์ F16 ในกลางทะเลสักหนึ่งรอบครับ ท่า เตรียมครับเตรียมไป ดูผ่านเป็นทุ่งเลยนะ ผ่านเป็นทุ่งเลยนะ หนึ่งสองไปแล้ว นู่นละลายนู่นไปเลย หาบลายเนี่ย เราวิ่งเข้าลายเนี่ยดูมังหลังอีก โอเคลงแล้วคุณบินลงแล้วครับนี่มานี่ถ่ายที่นำลงแล้วบินลงแล้วจับหัวสบายเรียบร้อยเดินมา